ถ้าดูกระแสตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในบางจังหวัดก็จะเห็นว่าพรรคก้าวไกลขึ้นมาแรงมากจริงๆ
คือคะแนนยังตามอยู่เกือบทุกเขตเลยสำหรับในกทมต่างจังหวัดหลายจังหวัดอย่างเขตหนึ่งเชียงใหม่ที่เราเรียนก็ยังตามนะ
อืม ใช่ ครับ เออ นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจับตามากๆว่าก้าวไกลจะเป็นยังไง เพราะว่านี่ขนาดนับคะแนนไปไม่เยอะนะครับคุณผู้ชม
ใช่
แต่ล่าสุดเนี่ยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแถลงขอบคุณแล้วนะแถลงขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากประชาชน
อืม
แล้วยืนยันครับว่าถ้าหากว่าสุดท้ายออกมาคะแนนเสียงแล้วก็ว่าที่สสของพรรคเป็นไปตามเป้า ประกาศความพร้อมจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเลย ติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณสัตคุณดำเกลี้ยงรายงานสดมาจากที่ทำการพรรคก้าวไกลครับ คุณสัตคุณเชิญครับ
เชิญครับ
ครับขอบคุณครับผมอยู่ที่พรรคก้าวไกลครับมาติดตามมาเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับจนถึงช่วงเวลาหลังห้าโมงเย็นหลังจากปิดหีบเลือกตั้งนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เดินทางมาที่ทำการพรรคจากการสังเกตอากัปกิริยาสังเกตภาษากายสีหน้าท่าทางแววตาสังเกตรู้ครับว่าหัวหน้าพรรคนั้นค่อนข้างมีความสุขและขอบคุณประชาชนที่ได้เลือกตั้งพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคก้าวไกลนะครับขณะที่ขณะเดียวกันนะครับคุณพิธาบอกด้วยนะครับว่าคะแนนของพรรคก้าวไกลขณะนี้ก็ถือว่าเป็นการประเมินเป้าหมายจากที่พรรคตั้งไว้เบื้องต้นถือว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับโพลต่างๆและผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่กำลังดำเนินการนับอยู่นะครับทางพรรคเองตั้งเป้าไว้ที่จำนวนสสนั้นไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบที่นั่งและรับปากว่าจะเดินหน้านโยบายทันทีหากได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากครับไปดูการแถลงบางช่วงบางตอนครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ข้ามจังหวัดหรือว่าอยู่นอกราชอาณาจักรที่ให้ความ ไว้วางใจพรรคก้าวไกลนะครับก็จะพยายามทำงานต่อไปแล้วก็ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังครับ นี่ผมว่าผมก็พูดชัดตั้งแต่ก่อนก่อนลงคะแนนหรือว่าหลังลงคะแนนนะครับว่าการทำงานร่วมกันของพรรคฝ่ายค้านณปัจจุบันน่าจะตอบโจทย์ความท้าทายของประเทศมากที่สุดเพราะฉะนั้นก่อนเลือกตั้งผมพูดยังไงหลังเลือกตั้งผมก็ยังคิดว่าเหมาะสม ที่สองพรรครวมถึงพรรคร่วมฝ่ายค้านที่จะสามารถรวมผนึกพลังกันได้แล้วก็ช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันครับ
ครับคุณผู้ชมครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้กล่าวผมนั่งจับนั่งฟังประเด็นอยู่นะครับกล่าวประมาณ สองถึงสาม ครั้งติดต่อกันนะครับเน้นย้ำบอกว่าหากพรรคเพื่อก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลสิ่งแรกที่คำนึงถึงคือการดำเนินนโยบายตามที่พรรคประกาศไว้โดยเน้นประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักเรื่องของการแบ่งกระทรวงต่างๆนั้นให้มาเป็นอันดับหลังที่สุดๆนะครับขณะเดียวกันครับนอกจากพื้นที่บริเวณนี้นอกจากบรรดาสื่อมวลชนแล้วนะครับบริเวณด้านหน้าที่นอกที่ทำการพรรคตอนนี้เต็มไปด้วยบรรดาผู้ที่สนับสนุนแฟนคลับของบรรดาผู้สมัครหัวหน้าพรรคและก็ของพรรคเองเดินทางมาให้กำลังใจ และมาติดตามผลการนับคะแนนที่พรรคด้วยนะครับ ส่วนในช่องทางออนไลน์ช่องทางโซเชียลมีเดียของพรรคก้าวไกลทุกแพลตฟอร์มตอนนี้นะครับ ทางพรรคได้ขึ้นข้อความขอบคุณประชาชนที่ได้เลือกตั้งที่ได้เทคะแนนเสียงให้ในครั้งนี้และรับปากว่าจะดำเนินนโยบายทันทีหลังจากที่ได้เป็นรัฐบาลครับ ทั้งหมดคือบรรยากาศและความคืบหน้าที่เกิดขึ้นจากที่นี่ที่ทำการพรรคก้าวไกลครับ
ขอบคุณครับ คุณสัตกุลดำเปรี้ยงนะครับ พี่เฟิร์สลงไปรายงานเกาะติดด้วยตัวเองเลยนะครับ
ครับ อืม